กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับอ่ะก็มาพบกับ อี พี ที่สองเนาะ อี พี ที่สองของช่องนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็จะเป็น สูตร สะแบงกับสเลเตสิทธิ์พี่กับสิทธิ์น้องนะครับชนแล้วมารอบที่แล้วนี่ ชนเจ็ดแปดเก้านะครับ ชนแล้วมาต้องมาสิบหน่วยแต่รอบที่แล้วชนที่เก้ามาที่ หลักร้อยนะครับซึ่งผมตัดเก้าออกในชุดสิบหน่วย ซึ่งเก้าไม่ดับร้อยนะครับแต่เข้าไปที่ หลักร้อยแทนเนาะเลขเก้าตัวนี้ <laughs> เออ อ่ะรอบนี้ไม่มานะหลังจากที่งวดก่อนมาอยู่นะ มา รอบนี้ไม่มี ตัวชนที่มา สูตรสเลเตนั้นมาสองตัวก็คือเก้ากับสองซึ่งเป็นติดดับสิบหน่วย สองไม่ดับนะครับรอบที่แล้ว อ่า แต่เก้าก็คือดับสิบหน่วยจริงๆนะครับมาที่ร้อยเก้ากับสองไม่มีหกในชุดสเลเตเนาะชุดสเลเตไม่มีเลขหก แต่สูตรสแบงนี่ก็คือยังเข้าต่อเนื่องนะครับ ทีนี้เราก็มาจับตาสูตรสแบงนะว่า รอบนี้จะเดินมาที่ตัวไหนหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์รอบที่แล้วนะครับก็คือเก้ามาที่หลักร้อย อ่าสิบหน่วยมาที่เลขหกนะครับยังเดินดีนะครับเป็นเลขมาที่หลักสิบ อ่ามาตัวเดิมหกสองนี่โอ้โห หกหกห้าแล้วก็หกหกสองเออเก้าหกสองนะออกสวยเลยนะ แต่ว่ามาตัวเดิมเนี่ยหลายคนก็ไม่ได้จับตามองนะครับ ทีนี้มาดูกันระหว่าง สแบงกับสเลเตรอบนี้จะมาไหม แต่สูตรที่ผมอยากให้มองจริงๆก็คือสูตรสแบงเนาะ สูตรสแบงนี่ ห้าสิบกว่างวดนี่คือเดินยาวนะครับหลุดไปหลักร้อยแค่งวดเดียว งวดที่ออกห้าศูนย์สามนะครับ มาดูสเลเตก่อนสิบพี่สเลเตช่วงหลังนี่ ทำสแบงเสียเส้น มาหลายรอบเหมือนกันนะเนี่ยเริ่มชนแล้ว มีหลุดบ้างเนี่ย <laughs> อ่ะทีนี้ก็ลองมาดูกันก่อนสามบวกสามได้หกนะตัวแรกนะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็สี่ตัวหนึ่งเนาะอ่ะเจ็ดตัว ทีนี้มาดูสูตรนี้เลยสูตรพระเอกที่เดินดีอยู่นะครับสำหรับสิบหน่วยห้าตัว สี่บวกเก้านะครับ สิบสาม นะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดคือสิบหน่วยที่จะต้องมาแน่ๆนะครับทีนี้มาดูตัวชนว่ารอบนี้จะชนมาไหมนะครับ สาม มีชนหรือเปล่าไม่ชนนะครับสี่ชนอ่ะ ชนสี่ ชนห้า ชนหก รอบนี้เรียงเลยนะเรียงเลยนะสี่ห้าหกนะครับสำหรับตัวชน ของ สูตรชนแล้วมานะก็รอลุ้นกันว่ารอบนี้จะชนแล้วมาหรือเปล่าสี่ ห้าหก รอบนี้นะครับเลขดับ <laughs> เลขดับไม่ชนนี้ด้วยรอบที่แล้วชนเก้าซึ่งไม่มาสิบหน่วยก็ไปที่หลักร้อยอยู่ อ่ารอบนี้ไม่ชนเลยนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดเพราะฉะนั้นห้าตัวนี้ต้องมา ทีนี้ถ้าชนแล้วมาผมมานะชนแล้วมา จะมาให้ไหมรอบที่แล้วหลุดจริงๆ ต้องขออภัยด้วยครับ หนึ่งพยเนาะ มันชอบแอบมาแต่มันมีตัวเลขที่น่าจับตาก็คือเลขนี้ซึ่งมาบ่อยช่วงนี้ มาทุกงวดเลย เออสี่ ห้าหกเป็นเลขที่มาบ่อยนะ น่ามองนะรอบนี้นะครับผมว่าอาจจะมีสิทธิ์มาเนาะ อาจจะมีสิทธิ์มานะครับสำหรับชนแล้วมารอบนี้มีหกนี่น่ามองมากเลย เออ อ่ะถ้ามีเลขนี้ ชนแล้วมาสี่ห้าหกนะครับ เอออย่างนี้หน่อยนะครับ รอบนี้น่าจะมาได้นะ สูตรนี้หก เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ส่วนสูตรนี้สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับสี่ ห้า หก รอบนี้ไม่ชนเลขดับครับ <laughs> สามตัวนี้เลยก็ลองจับตาดูก่อนนะครับสำหรับสูตรนี้ ส่วนสูตร มาประกบอีกตัวหนึ่งนะรอบนี้ ผมมีสูตร ใหม่สิบหน่วยบนมานำเสนอเนาะแล้วก็จับคู่กับสูตรนี้ ลองมาจับคู่กับสูตรนี้ทำเป็นชุดสองตัวบนนะ เดินดีนะครับเดี๋ยวรอดูสูตรนี้ก็แล้วกันนะว่ามันจะจับได้ตัวไหนรอบที่แล้วมีหก สองด้วยสอง หกด้วย แต่ว่าเลขสองผมติดดับซึ่งมันมีหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดผมเลยไปเน้นที่หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด นะรอบที่แล้วผมเน้นหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดกับเจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์นะครับ อ่ะมันมีติดมาแล้วมีสอง หกติดมา ดัน สองติดดับด้วยผมเลยไม่มองก็ยังเสียดายมากเลยก็ผมเพิ่งทำดูนะมันแล้วมันเดินโอเค ลองดู สูตรประกบคู่นะ เออประกบคู่กับสูตรนี้เนี่ยเนี่ยผมยังมองหาสูตรที่จะมาประกบคู่กับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดสูตรสะแบงเนี่ย นะสูตรสะแบงนี้เดินดีอันนี้คือสะแบงนะครับ จับตาที่สะแบงไว้ ต้องมีแน่นอนสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับสำหรับชุดสองตัวบนเนาะ ทีนี้ รอลุ้นว่าสูตรมาประกบคู่นี่แหละแล้วก็ลองตัด ตัวซ้ำตัวดับแล้วมันจะได้ตัว ไหนที่เป็นตัวเด่นนะครับเนาะ ประกบคู่ซึ่งได้แค่สามตัวสูตรนั้นนะครับนะ น่าจับตาน่าจับตานะรอบนี้ เราจะแก้คืนรัฐบาลไทยให้ได้นะครับ <laughs> หลังจากที่รอบที่แล้วออกศูนย์ศูนย์ตัวเบิ้ลเนาะเออ ชุดล่างแล้วก็บน เก้าหกสอง โอเคนะครับสำหรับ คลิปของชนแล้วมานะครับผมฝากไว้พิจารณา เนาะส่วน อี พี ถัดไปจะเป็นตัวไหนรอดูรอรับชมนะครับผม โชคดีกันทุกคนนะครับสำหรับ รัฐบาลไทย อี พี ที่สอง สะแบงบวกสเลเตครับผม สวัสดีครับ